สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในวิชาศิลปะนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างการใช้เครื่องดนตรีไทยไปแล้วนะคะ อาทิตย์นี้คุณครูจะให้พวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีสากลค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาทิตย์นี้คุณครูเอาเครื่องดนตรีอะไรมาให้เราชมกันบ้าง เราก็จะไปเรียนรู้ถึงลักษณะรูปร่าง เสียง การใช้ประเภทนะคะ การใช้ของเครื่องดนตรีสากล อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เครื่องดนตรีสากล
ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า
เป็นเครื่องดนตรีของชาติตะวันตก แบ่งออกเป็นห้าประเภทค่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ค่ะ
หนึ่งเครื่องสาย สอง เครื่องเป่าลมไม้ สาม เครื่องเป่าลมทองเหลือง สี่ เครื่องตี ห้า เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วค่ะ หรือเรียกว่าคีย์บอร์ดนะคะ
แล้วพบกันใหม่กับการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เครื่องดนตรีสากลแต่ละประเภท มีรูปร่างลักษณะและวิธีทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกัน และให้อารมณ์แก่ผู้ฟังแตกต่างกันดังนี้ค่ะ กีตาร์ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย เล่นด้วยการใช้นิ้วมือ หรือปิกดีดสายกีตาร์ ลักษณะของกีตาร์คล้ายเลขแปด บนหัวของกีตาร์จะมีแกนพันสายทั้งหมด หก สายค่ะ กีตาร์เป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมมาก เสียงของกีตาร์เกิดจากการสั่นสะเทือนของสาย ซึ่งเสียงของกีตาร์จะมีความหลากหลายขึ้นอยู่กับโน้ตที่เล่นค่ะแซกโซโฟน เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ ตัวเครื่องทำด้วยโลหะ ใช้ลิ้นเดี่ยว เสียงของแซกโซโฟนสามารถเล่นได้หลากหลายเสียง ทั้งเสียงอ่อนหวาน เสียงนุ่มนวล หรือเสียงสูง จึงเป็นเครื่องดนตรีที่เหมาะสำหรับการบรรเลงเดี่ยวค่ะ ทรัมเป็ต เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง ตัวเครื่องเป็นโลหะและเคลือบผิวด้วยสีทองหรือสีเงิน มีปุ่มกดสามอัน เรียงอยู่ในระนาบเดียวกัน เสียงของทรัมเป็ตเป็นเสียงสูง กังวาน สดใส และเข้มแข็ง แต่บางครั้งก็สามารถทำเสียงให้โศกเศร้าได้เช่นเดียวกันค่ะ ฉาบ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี มีลักษณะเป็นแผ่นโลหะบางๆ รูปร่างคล้ายจาน แบ่งออกเป็นสองชนิด คือ ฉาบคู่ และฉาบแขวนค่ะ ฉาบคู่เป็นฉาบสองใบ มีสายสำหรับถือ วิธีการเล่นโดยการนำฉาบสองใบมากระทบกันค่ะ ส่วนฉาบแขวนเป็นฉาบใบเดียว แขวนบนไม้กับขาตั้ง ซึ่งใช้ในกลองชุด ฉาบเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่มีระดับเสียง เมื่อนำฉาบตีประกบกันจะดังฉาบ แต่ถ้าตีแล้วเปิดฉาบเสียงจะดังแฉ่งค่ะ เปียโน เป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว มีขนาดใหญ่และมีกลไกภายใน มีคันเหยียบสามอันไว้คอยเพิ่มหรือลดความดังเบาของเปียโนในการบรรเลง มีสองรูปแบบคือ เปียโนตั้งตรงและแกรนด์เปียโน เสียงของเปียโนมีหลายระดับเสียง ให้อารมณ์ได้หลากหลาย มีความไพเราะนุ่มนวลอ่อนหวาน เศร้า เร้าใจ สดใส เสียงของเปียโนสามารถเล่นให้มีความดังเบา ได้ตามแรงกดของนิ้วที่กดลงบนคีย์ค่ะ และนี่คือเปียโนไฟฟ้าค่ะ ผลิตขึ้นมาใช้โดยเลียนแบบเสียงของเปียโน เปียโนประเภทนี้เริ่มที่จะมีความซับซ้อนและการทำงานที่มากขึ้น โดยสามารถเลียนแบบชิ้นส่วนของเปียโนจริง เช่น น้ำหนัก คีย์บอร์ด และคันเหยียบค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เรามารู้จักเครื่องดนตรีสากลไปหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ อ่า เราลองมาทวนสิคะ อ่า เรื่องที่หนึ่งก็คือ กีตาร์ กีตาร์เป็นประเภทเครื่องสายนะคะ สองก็คือแซกโซโฟน แซกโซโฟนก็คือเครื่องเป่าลมไม้นะคะ สาม ทรัมเป็ตก็คือเป็นเครื่องเป่าทองเหลืองนะคะ สี่ ฉาบเป็นเครื่องตี และห้าก็คือเปียโนนะคะ เปียโนจะเป็นประเภทลิ่มนิ้วหรือการใช้คีย์บอร์ดนะคะ อ่า เยี่ยมมากเลยค่ะ ถ้านักเรียนจำได้ทั้งหมดอย่างที่คุณครูทวนนะคะ นักเรียนทำข้อสอบได้ครบทุกข้อแน่ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับภาระงานวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเลือกเครื่องดนตรีสากลที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้มาหนึ่งชิ้นและวาดภาพพร้อมทั้งเขียนชื่อเครื่องดนตรีใต้ภาพด้วยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วาดภาพและระบายสีให้สวยงามค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ